สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะหวยหุ้นนิเคอินะคะทุกคนเช้าบ่ายวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคน ก่อนไปรับชมชมนะคะคำเตือนค่ะโปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะ แนวทางที่ใจจับจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละรอบนะคะ ส่วนคู่ที่ใจจัดหาให้นั้นนะคะ ทุกคนคือคู่ความน่าจะเป็นและคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สถิติมีเข้าไม่หลุดนะคะ พี่น้องคะ ถ้าพี่น้องบ่มักก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ เลขเด่นประจำวัน สามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกคนสามารถใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะ พี่น้อง มาเบิ่งก่อนเนาะค่ะทุกคนค่ะ มาดูวันที่สิบสองก่อนนะคะว่า พี่น้องสิตามบ่เนาะค่ะเนาะ วันที่สิบสองนะคะ พี่น้องคะจะให้เด่นรอบเช้าหกและห้าเด่นรอบบ่ายหนึ่งและศูนย์ รอบเช้าบนมาหกเก้าสองล่างห้าเจ็ดนะคะ วันนี้เด่นมาห้านะคะ ทุกคนรอบเช้า คู่ห้าเจ็ดใจไม่ได้จับให้เนาะพี่น้องจับแต่ห้าแปดกับห้าหกนะคะ ทุกคนรอบบ่ายนะคะ ใจให้หนึ่งและศูนย์บนมาเจ็ดห้าหนึ่งล่างเก้าแปดวันนี้เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนหนึ่งห้าห้าหนึ่งพี่น้อง ได้บ่จ้า น่าจะได้อยู่เนาะพี่น้องเสียดายที่มารอบบ่ายนะคะ ทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวันสามและแปดหลุดไหมนะคะ ทุกคนสามหลุดพี่น้องแปดมารอบบ่ายนะคะ ทุกคนเก้าแปดค่ะทุกคนค่ะ เอาไปต่อพี่น้องลุ้นต่อนะคะ ทุกคนวันที่สิบสามนะคะมักกะตามได้คือเก่าค่ะพี่น้องบ่มักกะ ผ่านได้เด้อพี่น้องค่ะเด้อบ่เป็นหยังนะคะ พี่น้องค่ะสถิติมีเข้าไม่หลุดทุกมื้อนะคะ ทุกคนมาดูค่ะ วันที่สิบสามนะคะ ทุกคน ใจคำนวณมาได้อยู่ที่แปดและเจ็ดนะคะ ทุกคนค่ะมาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะแปดค่ะพี่น้อง แปดเก้า แปดสี่ แปดแปด แปดหก แปดสอง แปดห้านะคะเจ็ดค่ะเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดห้านะคะ พี่น้องค่ะเด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่เก้าและแปดวันนี้แปดเบิ้ลพี่น้องซิมาเด็กเบิ้ลมาเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้วันพุธก็ไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเนาะพี่น้อง แล้วตะมักเด้อพี่น้องเด้อเก้านะคะ ทุกท่านเก้าแปด เก้าเจ็ด เก้าสี่ เก้าเก้า เก้าห้า เก้าหนึ่ง แปดนะคะแปดแปด แปดเจ็ด แปดสี่ แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกค่ะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะทุกท่านทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นก่อนนะคะทุกคน แปดเจ็ดเก้าแปดนะคะ แปดเก้า แปดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะเก้ากับแปดรอบบ่ายเก้าแปดเก้าเจ็ด แปดก็แปดแปดแปดเจ็ดนะคะทุกท่านสำหรับคู่ตัวเด่นนี้นะคะทุกคนสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคน จะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบสายวิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าได้ยินเสียงลมด้านนอกต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องพายุเข่านะคะทุกคนถ้าไม่อัดใจก็กลัวไม่ได้อัดนะคะทุกคนจะยัน ฝนบ่เซาง่ายนะคะทุกคนค่ะมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขสี่และเลขเก้านะคะทุกท่าน มาดูนะคะวันนี้ไม่เล็กมีเลขเบิ้ลประจำวันเนาะพี่น้องเนาะมาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนเจ็ด แปดกับเจ็ดรอบเช้าและเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าเป็นแปดสี่แปดเก้านะคะทุกคนติดคู่ตัวเด่นแปดเก้าเก้าแปดนะคะ เจ็ด นะคะกับเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าเป็นเจ็ดสี่เจ็ดเก้าติดคู่ตัวเด่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะ เก้ากับแปดรอบบ่ายนะคะและเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าเป็นเก้าสี่เก้าเก้านะคะทุกคนติด เลขเด่นประจำวันสี่เก้าเก้าสี่นะคะแปดค่ะแปดสี่แปดเก้านะคะพี่น้องติดคู่ตัวเด่นแปดเก้าเก้าแปดนะคะทุกท่านขาสำหรับ คู่ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นนะคะแล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะพี่น้องขามักก็ตามใจได้บ่มักก็ผ่านได้ค่ะพี่น้องขาบ่เป็นหยังนะคะทุกคนหรือว่า เอฟ ซี ท่านไหนมีตัวเลขในใจอยากจะสามารถจับใหม่ก็ จับไม่ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อค่ะพี่น้องขาค่ะทุกท่านขาสำหรับ หวยหุ้น นิเคอิวันที่สิบสามมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะทุกคนขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโศกโศกมันหมานสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ